สวัสดีครับแม่ครูครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันหนึ่งไล่สวดเป็นมาดีใจคักแน่แต่เต้นห้อง
เออ
ย่างจังนี่แปลว่าได้หลายได้นี่
ก็ได้หลายอยู่ค่ะ
แม่น
เอาก็ขอหกหลักเนาะบ่ได้ขอสองกันบ่ได้ขอสองหลักนี่
โอ้ต้านน่า
เอ อ
กันหกหลักนี่ให้ว่าว่าง่ายๆว่างี้มีเงินแสน นะ
ขอหกหลัก
มื้อแรงไปได้กินข้าวต้มมีแววมื้อแรง
ค่ะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ขอหลักหกผู้หนึงขอหลักกับหลักสอง
นั่นเห็นบ่
กะ
เอาที่ไปที่มาเลข
เลข
ที่ถือหลักหกเนี่ยเนาะหกหลักนี่บ่เว้าผิด
ค่ะ ค่ะ หกหลักอะ
มาจังไดลองเว้าสู่ FC เขาฟังได้ไหมครู
เป็นอย่างแม่ครูถึงได้เทิงข้างล่างของบนเนาะค่ะ
เอาถือทั้งล่างทั้งข้างบนบ่
ค่ะถึงเทิงข้างล่างของบน
โอ้เอาลองวิเคราะห์ดูครับ
เลขของปู่ดำเนาะค่ะแม่ครูจะบอกอยู่เสมอจะบอกตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายเนาะค่ะว่าเลขของปู่ดำขึ้นหนึ่งแต้มหรือลดหนึ่งแต้มเนาะค่ะแล้วก็จะเล่าความฝันให้ฟังตลอดนะคะคือมื้อสุดท้ายแม่ครูฝันว่าแม่ครูจะไปเล่นน้ำแม่นบ่คะบ่เหยียบหยังเหยียบตรงหัวรถเนาะค่ะเหยียบหัวรถจังเล่นน้ำเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยว่าขึ้นหัวรถเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าซุ่มนี่มันอันนั้นแล้วเนาะค่ะขึ้นก็เป็นเก้าแม่ครูเลยมาขึ้นเอาตัวนี้ค่ะขึ้นตัวนี้อีกเนาะค่ะก็เพราะว่าสองมันดังเขาสิหนีนั่นไหมค่ะเขาสิหนีแม่ครูคิดได้เนี่ยค่ะมันต้องมาสามเนาะค่ะก็คือตัวเด่นเพิ่นก็มีอยู่ในนี่ในวงกลมเห็นไหมค่ะ คือแม่ครูบอกแล้วว่าถ้าเลขของปู่ถ้าหลุดก็คือหลุดไปหมดเลยจะไปหลุดแบบลักนี่ก็จะไปหมดนะคะบ่แม่นว่าไอ้นี่เด้แต่ในถ้าสี่ตัวนี้หลุดสองตัวนี่สิมา แต่ให้ระวังขึ้นรถลงรถให้ดีเนาะค่ะแม่ครูก็ได้ตัวนี้เนาะค่ะและอีกอันนึงเนาะค่ะทุกคนจำอันนี้ได้บ่มือที่เฮาบวงสรวงเนาะค่ะ
โอ้
มือ
เนี่ย
ค่ะที่เฮาบวงสรวงเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นเขียนใส่มือเนาะค่ะจะเป็นบุญนำโชคเนาะค่ะ
ครับ
นะครับบุญนำโชค
บุญนำโชคเพิ่นมาแต่ผมบ่มอง39เด้ แม่ครู ผมมองเป็น35เพิ่นว่า
อื
แมนแมนครับ
ผมมองเป็น53
ม
35เด้แม่ครูว่าซั่น
อืม
เอาบอดนะปุ้มว่าซั่นโอ้ยเดี๋ยวแม่ครูสิจำไว้ที่นี่พ่อมันมาเขียน52แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าเอะใจค่ะเพราะว่า
เอะใจ อืม
2มันค่อนข้างดังเนาะค่ะคือจังหวัดที่แล้วมันเป็น60แม่นบ่คะ
ครับ
มันดังแห้งมันก็ขึ้นเป็น1แม่ครูก็เลยว่ามันน่าจะขึ้น3บัดใดที่นี่เนาะค่ะกับได้ทีมงานก็บอกกันมันสิหนีไป3แม่ครูก็เลยขึ้นนะคะแล้วก็น้องเพิ่นก็มาบอกแม่ครูก็เลยจัดเนาะค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ส่วน50เนาะค่ะ น้องสร้างน้อยเนาะค่ะน้องสร้างน้อยให้มา60แม่ครูก็ลดใส่กับใจบุญ
อืม
ใจบุญเนี่ยแม่ครูได้งวดนี้งวดที่3เลยเด้ค่ะเพิ่นบอกนะคะเพิ่นจะ
ได้ครับใจบุญนี่เนาะ
ค่ะเพิ่นจะเฮ็ดจังซี่แม่ค่ะหลายๆคนที่ได้เบิ่งคลิปน้องเนาะค่ะหรือว่า
อืม ลูกก็จักแม่นแนวได้ดอกบอกเสียแค่ผู้อื่นลูกก็ได้
อ้าว <laughs> เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดจังซี่แม่ครูก็เลยว่าถ้าบ่เป็น2ชื่อ2นี่มันดังแล้วแม่ครูว่าดังบ่มาแน่นอนนะคะ15นี่ก็ดัง แม่ครูเลยเอาลง05เอาค่ะ
ครับ อื
05เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ครู่ได้นักอยู่ที่50หลายกว่าเนาะค่ะ
อืม
หลายกว่าตัวนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ไกลอัน2หลักอยู่ดอกตัวนี้บ่เอาดอก2หลักคือคนบางคนเนาะค่ะก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะ
อืม
หลักสอง
ค่ะหลัก2นี่ ได้หลายก็อันนั้นคนมีโชคอยู่ค่ะแต่ว่า50ได้6หลักอยู่ค่ะ
โอ้ โอ้
ค่ะได้6หลักอยู่
ต้องแยกแยะนะครับระหว่างหกหลักกับหลักสอง หลักสองเนี่ย นะคันที่หกหลักนี่ครับหลักหกนี่
ค่ะ
คนละอย่างนี่
ค่ะ
คันหกหลักนี่คือเลขหลักแสนเนาะ
แมนค่ะ
อ่า
กาจะบอกเนาะค่ะคือให้ขึ้นเอาถ้าเลข2ตัวนี่ถ้าอยู่ในนี่นะแม่ครู่ว่ามันอยู่แล้วถ้าขึ้นก็จะมีตัวนี้ล่ะ2นี่ล่ะที่เพิ่นเด่น
อืม
เพราะว่า2ดังและอีกอย่างนึงแม่นสิ2อีหยังก็ซื้อบ่ได้แม่ค่ะแม่ครู่ก็เลยหันมาซื้ออยู่ตอนแรกว่าสิลดลงเป็น1
อืม
1ก็ดังอีกแม่ค่ะก็เลยเอา3บ่ดัง3 ซื้อได้ทั่วตัวก็เลยจัดเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
5335เนาะค่ะ เลยนี่50ดังอยู่ได้ค่ะ
ครับ
50ดังแต่ว่าแถวบ้านแม่ครู่0ได้หมดทุกตัวว่าสั่นโอ้ยจัดหนักถึงตัวบัดใดนี่
อื ม
แม่ครู่ก็เลยจัดไปค่ะ
โอ้
นี่แหละค่ะกะของปูเนาะค่ะของปูแม่ครู่ก็ยังเชื่อว่าปูก็ยังประทานพรเราเนาะค่ะก็คือจะบอกเนาะค่ะอันนี้ถ้าย้อนไปเมืองคลิปหลังๆเมืองใดเด้อค่ะบุญน้ำโชคจะเป็นคนบอกเลยเด้แม่ครู่จำได้บ่ผม
มัน
เขียนใส่มือผมก็เลยว่า จำบ่ได้เพราะว่าบ่แม่นแม่ครู่เนาะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแต่ผมตีผมบ่ตี39เด้ผมจะตีเป็น35ผมเห็นเป็น 35
ครับ อืม
ครับคือ
เพิ่นว่า
ครับ
เขียนใส่มือไผผู้นั้นสิเบิ่งถือเอ้า
แม่นค่ะเพิ่นว่าผมเห็นเป็น
ครับ
35ก็เลยจำเอาเนาะค่ะจำไว้
ครับ
แต่ก็เอานำเสนอเอาลงกลุ่มลงหยังจังซี่ก็ให้ตีซอยกันเด้อจังซี่นะคะ
ครับ ครับ
ก็น้องก็บ่รู้ว่าน้องเพิ่นถือบ่มื้อนี้น้องเพิ่นก็บ่มา
น่าจะได้อยู่
ค่ะ ค่ะน่าได้
ได้อยู่แหละ ครับ
เพราะว่าน้องเพิ่นตีเพราะเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเขียนใส่มือให้จังซี่นะแต่ปกติค่ะเขียนใส่มือน่ะจะบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะแต่ว่าผู้ที่ถือเขียนน่ะ
ครับ
จะตีออกบ่เนาะค่ะซึ่งแม่ครู่ถ้าจะตีเป็น3แม่ครู่ก็ตีบ่ออกแค่นี้ จะตีเป็น9แม่ครู่ก็ตีบ่ออกเพราะมันเป็นแบบนี้ไหมคะ แต่ผู้ถือเขียนน่ะเพิ่นตีเป็น35
แม่นครับ
เพิ่นบ่เว้า39คือผู้อื่น
ครับเพิ่นมองว่า 35
ค่ะ เพิ่นมองว่า
แต่หมู่เฮามีแต่39เนาะ
แม่นครับ
35 ค่ะ
36 39โอ้กลับหัวกลับ
คือผู้เพิ่นบอกไว้แล้วว่า
ค่ะ
อืม
บุญไผบุญมัน
ค่ะ
ครับมันบ่ได้ซ้ำกัน
โอ้ย
ก็เลยสิได้ตัวนี้เนาะค่ะ
ตียากโคตรคอยกินน้ำจักบาทกัน
ค่ะ กับผู้ที่จะมี บุญเนาะค่ะมีบุญวาสนาสิได้ของเพิ่นเนาะค่ะอันนี้มันอยู่น้ำบุญวาสนาพร้อมเนาะค่ะมีดวงมีโชคมีลาภเนาะค่ะก็คือจะได้ของเพิ่นเนาะค่ะคือเพิ่นพร้อมที่จะให้แต่ แต่ละคนจะมีบุญวาสนาได้ของเพิ่นบ่เนาะค่ะก็อันนี้ก็คือแม่ครูอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ครูเฮ็ดน้ำเพิ่นตลอดบ่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยยังประทานพรให้แม่ครูพอได้ไว้ถ้าซื้อผลหมากรากไม้ไว้ถ้าบวงสรวงอีหยังให้ปู่อีกคือเก่าอยู่นะคะ
อืม
กะถามมาเบิ่งค่ะว่า แม่ครูจะเฮ็ดมือใดเนาะค่ะจะเฮ็ดมือตัวเลขหลักแล้วก็ตัวเลข4ตัววันไหนนะคะแล้วก็เพิ่นจะเขียนซื้อมือผู้ใดอีกเนาะค่ะค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะเลขของปู่เนาะค่ะ เลขของปู่เข้าแต่35นะคะเขา35ตัวเดียวเด้อ50น่ะคืออาจจะตีเอาของน้องใจบุญค่ะ
อืม คือว่าในส่วนของ ปู่สกลของอาจารย์ของแม่ครู่ก็ให้มาเข้าคือกันบ่เข้า
ค่ะเข่า
อืมอันนี้เฮาสินำเสนอไปนำกันบ่เพราะว่ามีแม่ครู่ผู้เดียวที่นำตัวเลขออกมาจากปู่สกลเจ้านี้ได้
ค่ะค่ะ แมนค่ะเอาสมุดให้หน่อยเดี๋ยว
อืม เพราะว่าปู่สกลวัดนี้เนี่ยคือเป็น
จะโชว์ ถือเป็นถือค่ะไม่กู้ได้โทรไปหาลูกศิษย์เพิ่นละเด้
อืม
เอาหยัง
อืม
เพิ่นได้5 ล้าน
โอ้
จ้ะเพิ่นบอกเลยว่า ถ้าทุกคนจำได้บ่คะจะ ได้ยินเสียงอันแม่ครู่ ไม่สมุดสีดำ
อืม
คือมื้อนั้นเนาะจะให้ คนมีโชคเนาะค่ะคนมีโชคหลังคำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะหลังกะบุญพารวยเนาะค่ะบุญพาโชคเนาะค่ะเป็นผู้อธิบายตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะมื้อืนั้นแม่แต่เพิ่นบอกว่าอาตมามั่นใจคักเด้เพิ่นว่า
ครับ ครับ อ ม ครับ
มั่นใจคักแต่สังเกตเมืองเด้อเพิ่นว่าสังเกตเมืองว่าปูให้อีหยังหลายกว่าหมู่แม่ครูมานั่งสังเกตมันมีแต่ศูนย์แม่ค่ะมีแต่ศูนย์หลายกว่าหมู่แม่เนี่ยค่ะก็เลยว่าอ่ะถ้าละเพิ่นก็เด่นพร้อมเด้ ก็เลยว่าเอา05นี่แหละแล้วก็มาลดใส่กับน้องใจบุญอีกแม่ครูเลยได้แม่ครูก็เลยจับตัวนี้
อืม ครับ
แต่ตัวนี้น่ะ เฉพาะของลูกศิษย์เพิ่นน่ะผู้เดียวเด้อค่ะ50ตัวเดียวนี่เพิ่นว่าเพิ่นได้5 ล้านตัวนี้เพิ่นได้700,000เพิ่นว่า ค่ะโทรไปแล้วโทรสอบถามแล้ว
อืม
ปู่สกลนี่ จริงๆแล้วเพิ่นจะบ่ค่อยบอกผู้อื่นคือใน YouTube แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสงสารตะกี้แม่ครูก็มีคนติดตาม500-600คนเนาะ แล้วก็แม่ครูก็เลยประกาศว่าค่ะผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะบ่ต้องย่านว่าแม่ครูนี่เป็นร่างทรงล่ะแล้วว่าแนวทางของของสิบ่ไปกับแม่ครูได้จังซี่นะ
อืม
ผู้ใดสนใจที่จะให้แนวทางทางช่องก็ได้เด้อค่ะเพิ่นเลยโทรมาไหมค่ะมาอาตมาสิให้เด้อเพิ่นว่าจังซี่
อืม
อาตมาสิให้ ให้โยมผู้เดียวแล้วแต่ว่าบ่ให้โทรสัมภาษณ์ ตะกี้เพิ่นสิให้เป็น12ตัว ให้เป็น 12ตัวบัดนี้เพิ่นว่าลิตูนผู้ซื้อเพิ่นว่าลิตูนผู้ซื้อเพราะว่าผู้ซื้อน่ะหาลางคนก็จะบ่มีทุนจังซี่
อืม อืม อืม
บางครั้งเป็น4ตัวเด้อค่ะบางครั้งมา4ตัวบางครั้งมา5ตัวแต่ส่วนมากจะเป็นนี่แหละค่ะ6คู่ค่ะ6คู่
ครับ อืม
เลข3ตัวนี่บางครั้งก็จะเป็น2คู่จะเป็น 2หางแต่งวดนี้เพิ่นให้มา3หางค่ะ
อืม ครับ ครับผม
นี่แหละค่ะอ๋อแต่ว่าตัววิ่งเพิ่นมันก็เขาเลาะตัวร่องเนาะคือ0พอกระเด็นเพิ่นบอกว่าให้สังเกตเอาเพิ่นว่าให้สังเกตว่าผู้เขียนอีหยังหลายแม่ครูก็มานั่งนะมันก็มีตัวศูนย์เนาะค่ะหลาย
ครับ
ค่ะแม่ครูก็เลยว่าอ้าวศูนย์นี่แหละ แม่ครูก็จับเบิดอยู่เด้อค่ะศูนย์เพิ่นนี่
อืม
ค่ะ70 30 50แม่ครูเอาเบิดอยู่ค่ะนี่
อืม ฮะ
ค่ะบ่เอาแต่40แม่ครูน่ะ
โอเคครับ
ถ้า 4แม่ครูไม่จับเนาะค่ะแต่ว่า4ของปูตัดบ่ขาดเนาะ
อืม
งวดนี้ลักกับบ่มาเนาะค่ะลักบ่มาค่ะแต่ว่าเลข3ของเพิ่นก็ยังมาเพิ่นก็ยังให้52เนาะค่ะขึ้น
ครับผม อืม
ก็คือน้องใจบุญเนาะค่ะใจบุญพาโชคกว่าผู้พารวยค่ะ
ใจบุญพาโชค
ค่ะใจบุญพาโชคเพิ่นฝันว่าได้เอาพญานาคขึ้นรถเนาะค่ะขึ้นรถแม่ครู่ก็เลยว่าถ้าจะขึ้นรถก็มีคู่เดียวเนาะค่ะก็คือ2หาเนาะค่ะแล้วก็แม่ครู่ก็มาฝันอีกว่าเหยียบหัวรถจังซี่เห็นไหมค่ะแม่ครู่ก็เลยขึ้นเอาเนาะค่ะขึ้นก็ได้ตัวนั้นนะ
อืม อืม
นี่แหละค่ะ ยาพาดเด้อค่ะยาพาดปูสกลละปูสกลนี่บ่มีช่องใดใดเลยเนาะค่ะจะมีทีมงานนะคะของบุญผ้าโชคนี่แหละค่ะแล้วก็แม่ครู่เนาะค่ะแล้วก็ทีมงานของเฮานี่แหละจะได้ของปูสกลติดตามไว้เลยค่ะ
ครับผม
เพิ่นจะบ่ค่อยหลุดหน่อยนักหน่อยนะจะหลุดถ้าเพิ่นบอกว่าอาตมามั่นใจจังซี่แม่ครู่ใจดีโลดเด้เพราะว่า ติดตามเพิ่นมานี่หลายปีแล้วแม่ค่ะเพิ่นให้มาหลายปีแล้วเด้
อืม
นี่ค่ะ
อืม
ก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจ
ครับผม
ค่ะก็เลยนี่แหละค่ะ
แต่นี่ก็
ติดตามได้
ขอแจ้งอีกรอบนึงนะครับว่าปูสกลเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นปูสกลที่เพิ่นให้มาหลายงวดแล้วแต่ว่าเฮาหกก็ลงช่อง งวดนี้สำหรับตัวเลขปูสกลนี่เนาะ
ค่ะช่อง แต่เลขของปูสกลนี่แม่โตของช่องทำห้าผ้าโชคนี่จะลงทุกงวด
ลงตลอด
ลงคงงวดบ่
ลงตลอดครับลงตลอด
ลงทุกงวดค่ะลงทุกงวดแต่ว่า
อืมอืม อืม
แม่ครู่ก็เลยว่าพระอาจารย์หนูขอให้เพื่อนด้วยได้ไหม
อืม
ขอเพิ่นเนาะว่า
ครับ
ได้เพิ่นว่าแต่ว่าบ่ให้ว่าวัดใดบ่ให้ว่าอันใดก็เอาปูสกลคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
ปูสกลนคร
เดี๋ยว ค่ะเพิ่นสิให้แนวทางคือเก่าแต่ว่า
อืม อืม
FC ห้ามใจร้อนเนี่ยค่ะเลขของเพิ่นนี่จะมาใกล้ๆเลขสิออกเลยนะคะอาจจะเป็นหามือสุดท้ายเลยยังสิเห็นไหมค่ะ
อืม
คือจังที่เอามาให้มือนั่นละค่ะสดๆร้อนๆที่เอามาให้วันนั้นค่ะ
อืม อ่ะโอเคครับเข้าใจแล้วครับผม
นั่นแหละค่ะ ค่ะติดตามได้ค่ะ
อ่ะจะครับผมจังไรก็รบกวนแม่ครูซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครูหกหลักครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ